สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอมจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆว่าในยุคปัจจุบันนี้เราสามารถซื้อกระเป๋าหลุยส์วิตตองได้จากช่องทางไหนบ้างนะคะ และแต่ละช่องทางเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงกันบ้าง ตามมาคุยกันค่ะ ค่ะ ช่องทางที่เราจะซื้อหลุยส์วิตตองในประเทศไทยนะคะ ในตอนนี้หลักๆแอมคิดอยู่ว่ามี สาม ช่องทางด้วยกันค่ะ หนึ่ง นะคะ ก็คือ walk in เข้าช็อปค่ะ สอง contact เอส เอ ส่วนตัวนะคะ หรือถ้าใครไม่มี contact เอส เอ ส่วนตัวเนี่ย ก็สามารถใช้บริการช่องทางที่ สาม ได้ ก็คือทางออนไลน์ค่ะ กลับมาดูที่การ walk in เข้าช็อปกันนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ย แอมคิดว่าการ walk in เข้าช็อปมีข้อดีก็คือ หนึ่งเราได้เห็นสินค้าจริงๆ เราได้สัมผัสจริงๆ เราได้ลองสินค้าจริงๆนะคะว่าเราชอบสินค้าชิ้นนั้นจริงๆหรือเปล่า บางทีเนี่ยเราอาจจะเห็นแค่ในรูปภาพ เห็นตามสื่อต่างๆ เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบอะเราอยากได้ใบนี้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ลองเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะเหมาะหรือไม่เหมาะกับเรานะคะ ข้อดีอีกข้อหนึ่งของการ walk in เข้าช็อปนะคะ ก็คือว่าถ้าสมมุติเราตัดสินใจที่เราจะซื้อใบนั้นแล้ว ได้ดูว่าสินค้าที่เราจะซื้ออ่ะมันมี defect ตรงไหนหรือเปล่า งานเรียบร้อยไหม ข้อดีอีกข้อนึงของการเข้าช็อปนะคะ ก็คือเราจะได้รับประสบการณ์ในการซื้อสินค้าในช็อปนั้นๆ อาจจะบอกว่าในช็อปแต่ละช็อปเนี่ยมันก็จะให้บรรยากาศให้ประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ และที่สำคัญมันก็จะเป็นเอ่อเป็นประสบการณ์ที่เราจะได้พบปะกับ เอส เอ หรือว่าคนขายนั่นเอง ที่ เอส เอ บางคนเนี่ยเขาอาจจะมาเสนอสินค้าบางตัว หรือว่าอาจจะมาให้ข้อมูล ให้เรื่องราวในผลิตภัณฑ์ต่างๆ อาจจะเป็นข้อมูลเป็นความรู้ที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน อันนี้ก็จะถือว่าเป็นข้อดีที่เราอาจจะได้รับจาก เอส เอ นะคะ ส่วนข้อเสียในการเข้าช็อปนะคะ ข้อแรกเลยก็คือเราอาจจะเสียเวลาในการเดินทางนะคะ บางทีด้วยแบบรถตรงรถติดเนาะ การเดินทางก็อาจจะแบบว่า ลำบากนิดนึง ข้อต่อมานะคะก็คือยิ่งในสถานการณ์แบบนี้เนาะ การที่เราจะเข้าช็อปเนี่ย เขาก็จะมีการจำกัดจำนวนคน แล้วก็อาจจะต้องใช้เสียเวลาในการรอที่ เอส เอ แต่ละท่านเนี่ยจะมาบริการมาดูแลเรานะคะ ส่วนข้อเสียอีกข้อหนึ่งสำหรับแอมนะคะ แอม แอมรู้สึกว่าข้อนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างเป็นข้อเสียที่ใหญ่สำหรับแอมเหมือนกันนะ ก็คือว่าถ้าสมมติวันไหนเราเข้าไปเนี่ย แล้วเราเกิดแบบ ดวงไม่ดีอย่างเงี้ย อาจจะไปเจอ เอส เอ บางคนที่อาจจะไม่ถูกจริตกับเราเท่าไหร่อย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เราแบบวันนั้นอาจจะแบบเฟลไปหรือว่า มันอาจเขาจะใช้คำว่าอะไร มันมีความเสี่ยงที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่ดีกับแบรนด์นั้นๆได้ เพราะจริงๆอะค่ะ คนไทยก็คือการบริการเนาะสำคัญที่สุด บางทีเราเข้าไปแล้วแบบเจอ เอส เอ ที่แบบ อาจจะไม่ถูกจริตกับเราอะค่ะ อย่างที่บอกอาจจะไม่ได้ไม่ได้พร้อมบริการเราเต็มร้อยอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เราแบบ เอ้ย อาจจะไม่อยากได้ของนั้นแล้ว หรือว่าบางคนอาจจะถึงขั้นแบบไม่ชอบแบรนด์นั้นไปเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้แอมก็ถือว่าเป็นข้อเสียอีกข้อหนึ่งเหมือนกันค่ะ มาถึงช่องการการสั่งซื้อข้อที่สองนะคะ ก็คือ Contact เอส เอ ไลน์ส่วนตัวนะคะ ในช่องทางเนี้ยจริงๆ ไลน์ของ เอส เอ เนี่ยเราก็อาจจะหาได้จากแบบจากโพสต์ ที่เกี่ยวกับหลุยส์วิตตองต่างๆเนอะบางทีก็จะมีเพื่อนๆหลายคนก็จะมาโพสต์ Contact เอส เอ ให้นะคะ หรือถ้าใครเคยเป็นลูกค้าของหลุยส์วิตตองอยู่แล้ว เอ่อหลังจากที่เราซื้อกระเป๋ากับเขานะคะ เขาก็จะมีการส่ง message มาทางเรานะคะ ก็คือจะมีชื่อผู้ที่ให้บริการเราวันนั้นนะคะ ก็จะเป็นชื่อ เอส เอ มี ไลน์ เอส เอ มีเบอร์ติดต่อของ เอส เอ นะคะ ซึ่งเราก็สามารถใช้ Contact เอส เอ อันเนี้ยในการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ครั้งต่อๆไปได้ โดยเราสามารถให้ เอส เอ นะคะ ดูสินค้า ถ้ามีสินค้าชิ้นนั้นและเราดูแล้วเรารู้สึกโอเคพอใจ ก็คือเราก็สามารถไปรับที่ช็อปได้นะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเราตกลงซื้อขายกันเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ย เราก็สามารถให้ เอส เอ เนี่ยส่งสินค้ามาที่บ้านเราได้เลย โดยอันนี้ก็จะเป็นบริการทางหลุยส์วิตตองที่เขาทำให้ลูกค้าฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ โดยส่วนตัวนะคะ แอมคิดว่าช่องทางการสั่งซื้อทางนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติ เอส เอ ส่งสินค้ามาให้เราแล้วอะแล้วเราเกิดดูแล้วเรารู้สึกว่า เออเราไม่ชอบ เราไม่พอใจ หรือว่าสินค้ามี defect ตรงไหนก็แล้วแต่เนี้ย เราไม่สามารถคืนสินค้าเป็นเงินเป็นเงินกลับมาได้นะคะ สิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือเราสามารถเปลี่ยนสินค้า หรือไม่ก็ซื้อสินค้าในราคาที่เท่ากันหรือแพงกว่านะคะ ถ้าเราซื้อสินค้าในราคาที่แพงกว่านี้เราก็คือเพิ่มเงินสดเข้าไป แต่ถ้าเราซื้อสินค้าในราคาที่ถูกกว่านี้ทางเขาจะไม่มีการทอนเงินหรือว่าคืนเงินส่วนเกินมาให้เรานะคะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือเขาจะให้เราเปลี่ยนสินค้าได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นค่ะ มาถึงช่องทางที่สามนะคะ คือถ้าเราแบบไม่มีเวลาที่จะไปที่ช็อปหรือว่าไม่มี Contact เอส เอ ไลน์ส่วนตัวนะคะ เราก็สามารถใช้ช่องทางนี้ได้ค่ะ ก็คือการใช้โซเชียลหรือว่าช่องทางออนไลน์นั่นเอง แอมจะแบ่งเป็นสามข้อย่อยๆด้วยกันนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือซื้อผ่าน ไลน์ Official ค่ะ หลุยส์วิตตอง Thailand นะคะ เพิ่งเปิดเอ่อ ไลน์ Official มาเมื่อประมาณกลางปีที่แล้ว ซึ่งทาง ไลน์ Official เนี่ยเขาก็จะมีแอดมินคอยตอบคำถามเรา คอยให้บริการเรานะคะ ไม่ว่าเราจะแบบสงสัยอะไรหรือมีคำถามอะไรเนี่ย ก็คือสามารถแชทถามคุยกับแอดมินได้เลย หรือแม้กระทั่งการสั่งซื้อสินค้านะคะ เราก็สามารถสั่งซื้อสินค้าผ่านทางแอดมินใน ไลน์ Official ได้เลยค่ะ ช่องทางที่สองนะคะ ก็คือเราสามารถโทรไปที่ call center ได้นะคะ โดยทางหลุยเนี่ยเขาจะมี customer service โดยช่องทางเนี้ยการทำงานก็จะเหมือนกับ ไลน์ แอดเหมือนกัน ก็คือเราสามารถสอบถามสินค้า ให้ทางเขาเช็คสถานะสินค้าว่าสินค้าที่เราต้องการเนี่ยมีที่ช็อปไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ ทาง call center เนี่ยเขาก็เหมือนจะเป็นตัวกลางในการประสานงาน ไปที่ เอส เอ แต่ละสาขานั้นๆให้ติดต่อกลับมาที่ลูกค้านะคะ หรือที่เรานั่นเอง ซึ่งทั้งสองช่องทางนี้นะคะ เราก็สามารถทำการสั่งซื้อสินค้าได้ทั้งสองช่องทางเหมือนกันเลยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งนะคะก็คือสั่งผ่านเว็บไซต์ของหลุยส์วิตตองค่ะ ซึ่งก็เหมือนเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปค่ะ ก็คือเมื่อเราเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีสินค้าให้เราเลือกเนาะ แล้วเราก็สามารถแบบคลิกเลือกเข้าใส่ไปในถุงช้อปปิ้ง แล้วก็ตัดบัตรเครดิตได้เลย แล้วสินค้าก็จะส่งมาที่หน้าบ้านเราเลย ช่องทางนี้ก็ถือว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ ซึ่งโดยปกตินะคะ จะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ แล้วราคานะคะ ก็คือราคาจะเท่ากันกับที่เรา walk in เข้าไปซื้อที่ช็อปเลย โดยสต็อกสินค้าออนไลน์อันนี้นะคะ จะเป็นสต็อกสินค้าจากประเทศสิงคโปร์นะคะ ซึ่งจะแบ่งแยกกับสต็อกสินค้าของประเทศไทย ซึ่งสินค้าบางอย่างที่เราหาไม่ได้ในประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากช็อปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางทีเราอาจจะโชคดีเจอในออนไลน์ได้ค่ะ เพราะว่าสต็อกของเขาเนี่ยมันอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ ข้อดีของการซื้อสินค้าผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ข้อแรกก็คือรวดเร็วสะดวกประหยัดเวลาค่ะ เราไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทาง ไม่ต้องเสียเวลาในการรอคิว ข้อสองนะคะ สินค้าบางอย่างที่แบบหายากๆเนี้ย เราอาจจะเจอในออนไลน์ได้มากกว่า เพราะว่าสต็อกสินค้าของประเทศไทยกับของออนไลน์มันแยกกันนะคะ สต็อกสินค้าออนไลน์เนี่ย ก็คือจะเป็นสต็อกสินค้าจากสิงคโปร์ ซึ่งจริงๆแล้วความต้องการของเอ่อคนในประเทศเขาอ่ะอาจจะน้อยกว่าความต้องการของคนไทยนะคะ ทำให้สินค้าบางอย่างที่แบบ rare มากๆ หรือว่าหายากมากๆเนี่ย บางคนก็จะมักเจอในออนไลน์มากกว่าค่ะ ข้อดีอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าสมมติสินค้ามาถึงเราแล้วเนี่ย แล้วเราไม่พอใจในสินค้านะคะ เราสามารถคืนสินค้าได้ภายใน สามสิบ วัน โดยที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพียงแต่ว่าสินค้าทุกอย่างต้องอยู่ในสภาพปกติ ยังไม่ผ่านการใช้งาน แล้วก็เราต้องคืนอุปกรณ์ทุกอย่างที่เขาให้มาเนี่ย คืนกลับไปให้ครบทั้งหมดนะคะ โดยการคืนเนี่ย เราก็สามารถติดต่อไปทาง ไลน์ แอด หรือทาง call center ก็ได้นะคะ คือถ้าเราติดต่อไปทางเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ย เขาก็จะทำการนัดหมายส่งเคอรี่มารับมารับสินค้าเราถึงหน้าบ้านเลย อันนี้คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เราก็สามารถนำสินค้าเนี้ย ทั้งสินค้าทั้งอุปกรณ์ทุกอย่างให้ครบนะคะนำนำไปคืนที่หน้าช็อปทุกสาขาในประเทศไทยได้เลยนะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ โดยในการคืนสินค้านะคะ เราก็จะมีสอง choice ให้เราเลือกก็คือ หนึ่ง ก็คือเราก็คืนสินค้าแล้วก็เราเงินคืนเข้าบัตรเครดิตนะคะ หรือว่าอีกทางหนึ่งก็คือเราอาจจะแบบสินค้าตัวนั้นมันอาจจะมี defect บางอย่าง ก็คือเราแค่อยากจะเปลี่ยนอย่างเงี้ย เราก็ทำการคืนสินค้าเขา แล้วก็รอสินค้าชิ้นใหม่กลับมา ซึ่งแอมถือว่าข้อนี้เป็นข้อดีที่สำคัญมากๆในการซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ บางทีการแบบการดูแลหลังการขายอย่างเงี้ย การบริการการ service ถือว่าสำคัญที่สุด แล้วอันนี้ของหลุยเนี่ยเขาให้ระยะเวลาตั้ง สามสิบ วันน่ะ คือถ้าเราซื้อมาแล้วบางทีอาจจะแบบบางคนอาจจะเหมือนแอมอะค่ะ ซื้อมาแล้วคือยังไม่ได้แกะอะกระเป๋าบางใบคือแอมเอามาวางแบบ สองสาม อาทิตย์ คือยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้แกะดูอย่างเงี้ย บางทีเนอะด้วยความยุ่งด้วยอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานที่ที่เขาให้โอกาสเราในการแบบเออพอดูปุ๊บถ้ามีปัญหาหรือว่าไม่พอใจไม่ชอบยังไงเนี่ยก็ยังสามารถ refund หรือยังสามารถคืนได้นะคะ มาถึงข้อเสียนะคะ อันนี้เอาจากประสบการณ์ส่วนตัวตรงๆเลยนะในการซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ ก็คือเราไม่เห็นสินค้าก่อน เราไม่ได้เช็คสินค้า เราไม่ได้ดูสินค้า เพราะฉะนั้นบางอย่างบางครั้งนะคะ สินค้ามันก็อาจจะแบบมี defect หรือว่ามีตำหนิ ต่างๆที่เกิดขึ้นได้ ข้อเสียอันเนี้ยบางทีมันก็ส่งผลกระทบต่อแบบต่อความรู้สึกเราเนาะ ปฏิเสธไม่ได้หรอกค่ะว่าการที่เราสั่งซื้อสินค้าไปแล้วอ่ะ คือเราก็ใจเราก็คืออยากได้อยู่แล้วอ่ะ แต่ว่าพอพอเปิดกล่องมาพอเห็นของแล้วมันมีตำหนิอย่างเงี้ย แล้วเราต้องส่งเปลี่ยนคืนอ่ะ บางทีมันก็ทำให้เราแบบ เออเกิดประสบการณ์ที่แบบไม่ดีกับการกับการซื้อสินค้าทางนี้ อันนี้แอมวัดจากประสบการณ์โดยตรงของแอมเลยนะคะว่าเออพอหลุยแบบมีการสั่งซื้อออนไลน์มาได้เนี่ยในช่วงแรกๆนะยอมรับเลยว่าสนุกมากแล้วก็มีความสุขกับการช้อปปิ้งมาก แต่พอแบบสินค้าหลายชิ้นเนาะที่แอมได้แบบได้เปิดกล่องได้ดูได้ได้เห็นสินค้าเงี้ยมันมีตำหนิค่อนข้างเยอะอ่ะมันก็เลยทำให้เราแบบเกิดประสบการณ์ที่ไม่ดีแล้วพอมาช่วงหลังๆอ่ะทุกครั้งที่เปิดกล่องอ่ะจากการที่มันจะ happy จากการที่มันจะแบบเฮ้ยเราจะของเราจะมาแล้วเราจะนั่นแล้วมันกลับเป็นอารมณ์ที่แบบต้องลุ้นว่าเฮ้ยของเราจะมีตำหนิไหมวะจะเรียบร้อยไหมอุปกรณ์จะมาครบไหม defect จะเยอะพอที่เรารับได้หรือเปล่าแล้วเราต้องส่งคืนอีกไหมอันเนี้ยมันก็เลยเหมือนเหมือนเหมือนเกิดความเครียดมากกว่าที่เราที่เราจะ happy อะค่ะเพราะฉะนั้นแอมก็เลยมองว่าอันเนี้ยมันเลยเป็นข้อเสียในการซื้อสินค้าออนไลน์ ที่สำคัญคือถึงแม้เราจะคืนสินค้าแล้วเราได้เงินคืนเข้าบัตรเครดิตอะค่ะแต่อย่าลืมว่าบัตรเครดิตหรือวงเงินนั้นๆน่ะในเมื่อเราใช้ไปแล้วมันตัดไปแล้วถึงแม้มันจะคืนเข้ามามันก็คือคืนเข้ามาเป็นตัวดำซึ่งเราก็จำเป็นจะต้องใช้ในยอดตัวดำนั้นอยู่ดีอะมันก็เหมือนเป็นการบังคับว่าเอ๊ะเงินก้อนนี้ยังไงเราก็ต้องใช้อะค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ถือว่าแอมก็มาแบ่งปันประสบการณ์เนาะในการช้อปปิ้งหลุยส์วิตตองนะคะ ผ่านทางช่องทางต่างๆที่แอมได้บอกไปนะคะ บางทีก็จะได้เป็น เป็น guideline เนอะหรือเป็นแนวทางให้เพื่อนๆบางคนที่บางทีกำลังช่วงเนี้ยกำลังสนใจอยู่ ก็จะได้รู้ว่ามีช่องทางไหนบ้างในการซื้อได้นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปดูกัน แอมจะบอกว่าทุกวันนี้นะคะ โลกเราเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างเร็วมากๆเลย รวมทั้งการช้อปปิ้งผ่านออนไลน์เนี่ย มันก็ถือว่าเป็นแบบเป็น new normal ในการช้อปปิ้งเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนะคะ แอมรู้สึกว่าหลุยส์วิตตองเนี่ยเขาทำได้ดีทีเดียวในการที่เขามีทั้ง ไลน์ แอดเนาะ ไลน์ Official มีเอ่อ call center นะคะ ที่เราแบบสามารถติดต่อพูดคุยสอบถามเนี่ย จริงๆ พอแอมแบบ ไลน์ แอดที่แอมทัก ไลน์ ไปเนี่ยไม่นานเลยนะคะ ที่เจ้าหน้าที่แบบทักกลับมา แล้วก็สามารถให้ข้อมูลเราได้อย่างครบถ้วนเลยทีเดียว ซึ่งการที่หลุยส์วิตตองนะคะ เขาทำบริการ เอ่อ customer service ออกมาแบบเนี้ย แอมถือว่าทางหลุยส์เขาทำออกมาได้ดีทีเดียว เขาทำออกมาได้เป็นรูปธรรมคือ ลูกค้านะคะสามารถติดต่อขอข้อมูลหาข้อมูลหรือแม้แต่เออในการส่งคืนสินค้าหรือว่าสินค้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยทาง customer service ไม่ว่าจะเป็น call center หรือทาง ไลน์ เนี่ยเขาสามารถดูแลแก้ไขแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ ซึ่งในยุคที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะแอมถือว่าหลุยส์วิตตองเนี่ยเขาทำบริการแบบนี้ออกมา ได้ตอบโจทย์กับวิถีชีวิตของคนในยุคปัจจุบันได้ดีทีเดียวค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันนะคะ ในเมื่อหลุยเขาแบบเปลี่ยนแปลงเราในฐานะผู้ซื้อเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกันนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่าในโลกออนไลน์เนี่ยการซื้อการช้อปปิ้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันรวดเร็วมันแบบ เพียงแค่เราใส่บัตรเครดิตไปอ่ะมันก็ มันก็ตัดตื้อตัดตื้อไปเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราในฐานะลูกค้าเนาะในฐานะผู้ซื้อเนี่ยก็ต้องใช้สติให้มากขึ้นนะคะ ในการจะซื้อสินค้าแต่ละอย่าง ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คืออย่าเอาเงินในอนาคตมาใช้เด็ดขาด แม้แฟชั่นนะคะจะเป็นความสุขทางใจของเราก็จริง แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าความสุขทางใจอ่ะมันก็คือความสุขทางกาย คือเราจะต้องอิ่มท้องก่อนนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าได้กระเป๋าแต่ว่าไม่มีกินอันนี้ก็ไม่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นเราทุกคนจะต้องช้อปปิ้งอย่างมีสตินะคะ เราก็จะได้สุขทั้งใจและก็สุขทั้งกายไปพร้อมๆกันค่ะ ปิ๊ง บ๊ายบาย